เมื่อวานเสนอข่าวไปแล้ว
ครับ
การสังหารหมู่กราดยิงไปทีเดียวตายสิบคน
อา โอ้
จับผู้ต้องหาได้แล้วค่ะแล้วก็รู้ชื่อเสียงเรียงนามเรียบร้อยนายคนนี้ค่ะ
ครับ ได้แน่ครับ อืม
อามัดอัลอาลีวีอาลิซา เป็นคนชาวเมือง้อาวาดาใกล้กับเมืองเดนเวอร์
โอ ครับ
รัฐโคโลราโด ประเทศสหรัฐอเมริกา
เออ
ตำรวจแจ้งข้อหาไปเลย สิบ กระทง ถือว่าเยอะมากเพราะโอ้โหนี่กระทำการอุกอาจเห็นไหม
อืม ครับ
ไปฆ่าเขากลางที่ร้านขายของนะ
เออ
คนที่โดนยิงตายไปนี่ก็มีทั้งเด็ก ทั้งผู้ใหญ่อายุน้อยสุดก็
อืมครับ
ยี่สิบถึงหกสิบห้า และตำรวจรายแรกที่ไปถึงที่เกิดเหตุ โดนยิงตายไปเลยค่ะ ตำรวจเอริกอันลี่นะคะ
เออ
อายุ ห้าสิบเอ็ด ปี ตำรวจท่านนี้เป็นพ่อของลูกถึง เจ็ดคนโอ้โห
อืมครับ
ก็สร้างแรงกระเพื่อมไปถึงเจ้าหน้าที่ตำรวจในสหรัฐอเมริกาแล้วค่ะ ว่าเกิดเหตุการณ์แบบนี้ มันเกิดแล้วเกิดอีกจะมีวิธีการป้องกันและแก้ไขหรือไม่ ผู้นำสหรัฐเองนายโจไบเดนนะคะ ก็เรียกร้องและผลักดันให้มีการปฏิรูปการครอบครองปืน ปืนที่นั่นมันเยอะมาก
เออ
แล้วบางทีก็เอามาใช้ในทางที่ผิดแบบนี้
อืม
เป็นไปได้หรือไม่ที่จะมีการห้ามซื้อขายปืนกึ่งอัตโนมัติทั่วประเทศ
ครับ
เพื่อรักษาความปลอดภัยรักษาชีวิตของผู้คนเอาไว้ ก็ต้องมีกระบวนการทางรัฐสภาต่อไป เพื่อที่จะผลักดันการใช้กฎหมายงดใช้ปืนในสหรัฐ เพราะมีเหตุยิงกราดกันสองครั้งแล้วในรอบสองสัปดาห์ที่ผ่านมา
อื ม
ถือว่าเป็นเรื่องที่ต้องแก้ไขกันที่ต้นเหตุแล้วล่ะค่ะ
ครับ เออใช่นะครับ เรื่องของปืนนี่นะ บ้านเราก็เยอะเหมือนกันนะครับ ปืนผาหน้าไม้
อืม
คุยโขมงบ่ายสามโมง คุยโขมงบ่ายสามโมง